けてみろ。絶技。
มาสวัสดีทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ พบกับผมแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวโจเซ่ที่ผมได้เพิ่งสุ่มไปนะฮะ นี่ฮะ โจเซ่ร่างปีศาจฮะ ที่ผมจะมารีวิวเพราะว่าผมอ่ะเอาเข้าไปที่นี่ฮะ ศูนย์ ฝึกฝนแดนมายาเนี่ยฮะ ที่ต้องปราบพวก ด่านต่างๆนะ แล้วผมกด auto เว้ยเนี่ยผมจัดทีมอย่างเงี้ยเอานี่ฮะโจเซ่เนี่ยฮะเอามาแทนแฟลช นี่ฮะเป็นทีม สถานะสนามพลังฮะเราไปดูนะฮะ ผมเอาเข้าไปแค่นี้นะ แล้วก็ให้โจซีเปิดก่อนแล้วผมกดข้ามเลย ตอนที่ผมเพิ่งได้มา ผมกดข้ามปุ๊บจากที่ผมไม่ผ่านมานานนะฮะ กดข้ามปุ๊บ มันกลายเป็นอ้าวอันนี้แพ้ <laughs> สงสัยต้องเล่นดีๆเพราะว่าอันเนี้ยไอ้ฝั่งเนี้ย ผมกดข้ามปุ๊บมันชนะเลยโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูว่า มันทำงานยังไงแล้วก็มัน combo กันยังไงนะฮะ อ่ะมาดูกันที่ skill ก่อนฮะ skill แรกก็คือลูกเตะ3ช่วงฮะโหเป็น skill ทั่วไปนะฮะโจมตีต่อเนื่อง3ครั้งเป้าหมายรายเดี่ยวสร้าง damage 120% พลังโจมตีฮะปกตินะฮะอันนี้ ต่อไปฮะปืนใหญ่สูญสลายนะฮะใช้ลูก2ลูกไฟนะฮะเป็น skill ultimate นะฮะโจมตีต่อเนื่อง3ครั้งต่อศัตรูในแถวเป็นแนวนอนนะฮะสร้าง damage 195% พลังโจมตีแล้วก็มีโอกาส 100% ที่ทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะสถานพลังนะฮะตัวเดียวนะฮะตัวเดียวที่เป็น target แล้วก็มีโอกาสอีก 50% จะ โดนในแถวที่มันทำ damage ไปนะฮะก็คือไอตัวที่เราจุดตัวที่เรา mark ไปฮะ จะโดนติดสถานะแน่นอนแต่ตัวที่อยู่ข้างๆกันนะฮะมีโอกาส 50% ที่จะติด ใครก็ตามที่ติดสถานะนี้ก่อนการเคลื่อนไหวจะได้รับ damage ต่อเนื่องจากพลังโจมตี 160% นะฮะ แล้วก็มันก็เข้ากับ passive ของมันฮะก็คือหลังการเคลื่อนไหว HP จะฟื้นฟู 30% ของค่า HP สูงสุดนะฮะเมื่อใดก็ตามที่ศัตรูได้รับ damage ต่อเนื่องนะฮะ จะดูดซับ 60% ของค่า damage แล้วก็สร้าง damage โบนัสแก่อีกฝ่ายของศัตรูทั้งหมด มันจะคล้ายๆกับ passive ของวัคซีนแมนนั่นเองนะฮะ ก็อันนี้ 70% เพราะว่าอันนี้5ดาวนะฮะ ส่วนโจเซ่ก็จะเป็น นี่ฮะ 60% นะฮะก็เอามายืนคู่กันได้แต่จริงๆแล้วมันน่าจะทับกันฮะสถานะ2อันนี้แต่ว่า ในเมื่อการผ่านด่านแล้วมันมีบางตัวต้องตายฮะผมก็เลยเอาทั้งคู่ ไปใส่ในทีมฮะเฮ้ยหน้าตามันคล้ายกันอยู่เนี่ย แก้ผ้าเหมือนกันเลย ซิกแพคเหมือนกันด้วย สังเกตดีๆนี่มันโมเดลเดียวกันไหมเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ ไปดูกันฮะที่ผมปั้นไว้ฮะก็เอาเข้าเป็นสมาชิกของศูนย์ฝึกนะฮะ แล้วก็ไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเลยฮะเป็น limit ที่20ก็อยู่ที่3ดาวนะฮะปลุกตื่นก็ไม่ได้อัพนะฮะประวัติก็เท่านี้นะฮะทักษะก็ไม่ได้เปิดนะฮะคือไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยฮะเอามายืนทำ passive เฉยๆแล้วก็นี่ฮะ108กับ90นะฮะ ไม่ได้ใส่ดาวเพิ่มให้มันนะฮะ แล้วก็ ความเร็วหมดฮะให้มันเปิดก่อนจะได้สร้างสถานะสนามพลังซึ่งจริงๆน่าจะเอา HP มากกว่าจะได้ยินนานๆเนาะ อันนี้ผมลอง test เฉยๆว่า มันดีไหม แล้วผมก็เอาไปผ่านใน อันนี้ฮะ ฝึกฝนแดนมายาเนี่ยฮะตอนแรกผมไม่ผ่านด่านก่อนหน้านี้นะไอ้ด่านที่มันเป็นก่อนราชาทะเลลึกเนี่ย ผมมาไปสู้เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ 49/50 เพราะว่าผมมาไปลงแล้วกดข้ามเฮ้ยมันผ่านเว้ยผ่านแบบ ค้างมาตั้งนานแล้วมาผ่านเพราะโจซี เดี๋ยวผมไปลองดูฮะลองดูวิกี้แพ้ไอ้ลินลินมาใช่ไหมลองดูอันนี้อ่ะอันนี้เดี๋ยวกดมือนะเดี๋ยวกดมือดู จะได้ดู รูปร่างแล้วก็แอนิเมชันของมันด้วยฮะ มาครับจังหวะนี้เปิดมาก่อนด้วยปืนใหญ่สูญสลายมาแล้วเงี้ย บัมก็ให้นี่ฮะติด 100% แล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะสนามพลังนะยุงแรงปาดไปฮะจังหวะนี้จู่โจมพริบตาครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ฮะถึกมากฮะ แล้วก็เกียโรตีธรรมดาใส่ตัวไหนดี ใส่สักตัวหนึ่งแล้วกัน ปาบ จึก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 โป๊ะ อ่าฮะติดคีนั่นน่ะยังไม่ค่อยแรงเลยมาครับเลื่อนหินทำลายฟ้าฮะ เริ่มไปที่4,800,000นะฮะยุงไล่โจมตีปึ๊บ โอ้โหค่อนข้าง ถึกเลยทีเดียวเชียวนะฮะแฟดทะลวงในโหมดนี้นะฮะคลิกเข้าสู่เป้าหมายคนไหนแล้วตัวนั้นจะติดใบนะฮะตัวอื่นไม่ติดใบสังเกตไหมฮะผมคลิกที่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันติดใบเห็นไหมฮะ แต่ตัวอื่นมันไม่ติดใบ นี่ฮะโดนไปฮะตบมาโคตรแรง นี่ฮะผมถึงได้บอกฮะว่า มันมีโอกาสตายได้เลย เนี่ย ตาย แล้วสถานะสถานพลังก็ทำงานสิ โอ้โหเรียบร้อยฮะตายหมด แน่นอน จังหวะนี้มันเถื่อนมากเลยนะโหมดเนี้ย โอเคไม่ผ่านเหมือนเดิมฮะ เพราะมันแรงจริงเลย เดี๋ยวค่อยไปปรับทีมเอาอันนี้มารีวิวให้ดูเฉย จะผ่านไหมเนี่ยมาดูอันนี้ <laughs> จริงๆมันผ่านยากมากเลยนะ แต่อันนั้นพอเปิดไอ้กดข้ามมาได้ผมก็เลยเอ้ยมันน่าจะผ่านนะปรากฏก็ไม่ผ่านอยู่ดีเดี๋ยวไปปรับทีมกันใหม่ฮะน่าจะให้โจซีนี่น่าจะ HP ล้วนนะฮะ ประมาณนี้โอเค อายุงปาดไปฮะ จู่โจมพริบตาป้าบ แล้วก็เกียโรตีธรรมดา จึ๊ก โป๊ะ จึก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 โป๊ะ หรือว่าต้องใช้เกียโร ulti วะเนี่ย เดี๋ยวผมไปหาวิธีมาผ่านได้ก็คือหลังๆมันเริ่มยากแล้วมันเริ่มไม่ผ่านแล้ว ผ่านยากจริงๆนะ เลือดก็โคตรเยอะเลยอ่ะใบตัวข้างบนแล้วกันแฟดทะลวงไปฮะ เปิบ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  มาครับ วัคซีนแมนฮะ จับทุ่มปุ๊บปุ๊บ ยุงแรงไล่โจมตีโอเคมา จืดจืดระเบิดปุ๊บไม่ค่อยแรงเท่าไหร่คือมันแรงแหละแต่ว่าโอ้โหนี่ฮะไปหมดฮะ ไปหมดกดข้ามเลยกันแพ้อยู่แล้ว โหมดนี้นะยากมากเลยนะ เราไปลองดูใน อันดับดีกว่าเดี๋ยวผมจัดทีมเอาเข้าทีม โอเคมาแทนอัศวินจักรกล ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกัน ว่า จะสู้ใครได้ไหมเนาะ มาดูอันดับกันฮะ เอาอันดับใกล้เคียงผมแล้วกัน24เนาะตอนนี้ของผมอันดับที่24งั้นตี25ไหม นี่เขาทีมละมีโจเซ่เหมือนกันโอเคลองดูเลยดีกว่า มาครับ อันนี้ผมจะได้เปรียบนิดหน่อยเพราะว่าผมมีหน้ากากหวานที่บูตความเร็วนะ เปิดออโต้เลยแล้วกัน มาครับบทเพลงบันดาลใจไปฮะ ทะแดน ปาบปาบ โอเค จู่โจมพริบตา ปึ๊บ ใส่โจซีเขาโจซีเขาหายไปนะฮะ แล้วก็มาครับเลื่อนหินทำลายฟ้าจังหวะนี้ ครึม ไปที่9ล้านฮะยุงแดงไล่โจมตีจีนอสฮะ โป๊ะติดไม่ดับไปแฟดทะลวงมาฮะไอ้ไม่ใช่แฟดทะลวง <laughs> โจมตีคลื่นแสงครับแฟดทะลวงนั่นมันของหมาพ่อบ้าน โอเคยุงแดงไล่โจมตีมาครับ แล้วก็รับแรงกระแทกจีนอสฮะโจซีผมจะยืนได้ไหมเนี่ยน่าจะยืนไม่ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนของก่อน โอเคยืนไม่ได้จริงๆด้วย ประมาณนี้แล้วก็ ให้หมาเฝ้าบ้านแมนมายืน บัฟ อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ จะได้เปิดก่อนเหมือนกัน ลองดู ว่าระเบิดจะแรงไหม มา เมื่อกี้ตี24ไปแล้วตี25ไปแล้ว ตี23มั้งอันนี้เขาก็ ลงทีมหลักนะมีหมาเฝ้าบ้านแมนด้วยน่าลองเหมือนกัน ปึ๊บ มาครับ บทเพลงบันดาลใจเปิดมาก่อนเลยฮะ บัฟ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 โล่บัฟ พลังให้เรียบร้อยมา บทเพลงบันดาลใจฮะ ตบปาบปาบปาบ3ทีแล้วก็มาครับปืนใหญ่สูญสลายปูบ โอเค ติดแค่หน้ากากหวานนะฮะ ยุงแดงไล่โจมตีไป
不愉快。
มาครับ เลื่อนหินทำลายฟ้าฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้คือ damage ต่อเนื่องของโจเซ่ก็จะทำงานต่อเมื่อฝั่งเขาเคลื่อนไหวนะฮะ นะครับ บทเพลงบันดาลใจมาฮะ หลังจากที่บทเพลงบันดาลใจเสร็จก็จะมีโบนัส damage ของโจเซ่นะฮะขึ้นมาปุ๊บนี่ฮะโบนัส damage ขึ้นมา น้อยนิดฮะ น้อยนิด แต่ว่า จะสักมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าอันนี้เขาใช้คอเกโรไงยังยืนได้นะฮะโจเซ่ผม โอเคปุ๊บนี่ฮะระเบิดอีกฮะ นะครับ ยุงแดงจู่โจมพริบตาครับปึ๊บ ติดไม่ย่อท้อไหมไม่ติดระเบิด โอเค มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดฮะเพราะว่า ก็นั่นแหละฮะ ตามสภาพฮะ <coughs> แต่ถ้ามันยืนนานๆนี่ก็น่าจะมีผล ระยะยาวนะฮะ คอปู่บอมอะไรอย่างนี้ อันนี้มันเป็นคอเกโรมรีเลือดหน้ากากหวานเขาก็รีเลือดเนี่ยฮะระเบิดเรื่อยๆเนี่ยเมลสกัดเขาก็เกือบตายนะ โอเค สรุปไม่มีใครตายเลยนี่ฮะระเบิดปุ๊บหน้ากากหวานเขาเพิ่งตายไป แล้วหน้ากากหวานผมก็ boost damage มา ไม่ใช่สิ boost ความเร็วก็ไม่มีความหมายแล้วฮะทีมผมตายหมดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะฮะคร่าวๆคือมันต้องปั้นสุดให้กว่านี้แหละ ปั้นให้เหมือนรอยเลยอย่างนั้นนะฮะแล้วมันจะถึงจะใช้ได้นะฮะ คืออันนี้ผมเอามาแบบ เอามาผ่านด่านนั่นแหละฮะเดี๋ยวผมไปปรับทีมก็น่าจะผ่านด่านง่ายขึ้นนะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ รอปู่บอมเข้าฮะแล้วทีมหลักของผมก็จะมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปสุ่มปู่บอมครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ